โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ On OT Channel นะคะ วันนี้กับออนแล้วก็ มูลี่นะคะ มูลี่อยู่กับน้องมูลี่นะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยเนาะจาก part ที่แล้วเราเลื่อนขั้นอาชีพนะคะ เป็นขั้นที่3แล้ว ใช่แล้วโอเค วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเลื่อนให้ได้อีกขั้นหนึ่งเนาะ
Grebo!
แล้วก็ เหมือนว่ามูลี่นะคะจะปลดล็อกไอ้เจ้ากระดาน อันนี้ออกมาแล้วนะคะแต่ว่ายังใช้ไม่ได้นะ โอเคก็ มาติดตามกันต่อไปเลยจ้า วันนี้จะเกิดอะไรบ้างนะคะกับมูลี่เนาะ แล้วออนก็ได้แต่งห้องใหม่ด้วยนะทุกคนคือไม่ได้แต่งไม่เชิงแต่งใหม่หรอกแค่ปรับสีนะคะ เนี่ย ปรับสีนะคะจากเนี่ยแต่ก่อนมันจะเป็นสีแบบ สีขาวๆเทาๆนะคะ
Mayano.
มันดูเก่าเกินนะคะเนี่ยโซฟาก็เปลี่ยนเป็นสีม่วงใช้ตัวเดิมหมดเลยนะคะแล้วก็มีเพิ่มเติมบ้างนิดหน่อยเนาะ ที่นอนด้วยที่นอนก็เปลี่ยนเหมือนกัน จะได้ดูเข้ากับสไตล์ แฟชั่นลิสต์ของเรานะคะ อ้าวฉันลืมเปลี่ยนสีโถส้วมอย่างนั้นเหรอ
Lena Hosey.
<laughs> เอาละสิท่างานนี้ งงๆกันไป ตอนนี้มี quest อ่ะให้เพิ่มทักษะเสน่ห์ด้วยเหรอ ว้าเริ่มยากแล้วนะ ทักษะเสน่ห์ระดับ2เลยนะคะแล้วก็ทำการ หารือ เกี่ยวกับแฟชั่นนะคะหรือเกี่ยวกับการแต่งตัวนั่นเองตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่มแล้วนะคะ โอ้ วันนี้ง่วงนอนอ่ะ พายุเข้าด้วยอ่ะ ไม่ใช่เสียงพายุดิ เสียงข้างห้องค่ะทุกคนโอเคเรายัง ไม่ต้องไปสนใจเขานะคะเดี๋ยวเราลงมาข้างล่างดีกว่า มาทำ quest ดีกว่าโอเค ไม่ต้องไปสนใจมันค่ะข้างบ้าน เดี๋ยวมันก็หยุดไปเองนะคะอุ้ยสีตอนนี้สวยจังเลย ดูสิ มีของขายด้วยนะเนี่ยเป็นพวกอาหารนะคะเอ๊ะฉันขอแบบเนี่ยฉันอยากคุยเกี่ยวกับ เป็นอาชีพของเราโอ้โหต้องแนะนำตัวก่อนนะคะถึงจะ เอ้ยไปเล่นบาสทำไม อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไปเล่นบาสซะงั้น
Ah, dag dag.
สวัสดีค่ะ อยากจะสอบถามเรื่อง การแต่งตัวนิดนึงค่ะ
Shardu? Ah, yoyim.
Cool.
ชอบการแต่งตัวของลุงมากเลยนะคะ เป็นเสื้อแบบว่า I love อะไรเนี่ย I love อะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็เป็นกระเป๋าสีฟ้าชมพูแล้วก็หมวกเหลืองนะทุกคน
Ah.
เฮ้ยมันเข้ากันสุดๆเลยอะ เอ้ยเราได้แท็บเล็ตด้วยเหรอ
Pip of the zoo. Neeb.
เฮ้ยเราสามาร
Blurba.
ถสเก็ต ไอเนี่ยได้ด้วยค่ะ impression อะ เพิ่งเห็นนะคะเนี่ยว่าเราได้ ไอเทมมา โอเค เลิศเฮ้ยมีกล่องอีกแล้ว เราหาเก็บพวก ไอ้ลูกแก้วหิมะนะคะ เพื่อที่แบบว่า เอาไปขายได้นะ ถ้าเราแบบว่าได้ครบแล้วนะคะ เราได้แรงบันดาลใจเพิ่มขึ้นนะคะ อุ้ยมันยังไม่ผ่านเลยอ่ะ เดี๋ยวขอคุยกับคนนี้หน่อย
<laughs>
นะคะ มู่ลี่ได้อะไรอ่ะ ฮันเท็ด ไหนดูสิ มันเป็นหน้าตายังไง อุ้ย
Samba.
อันนี้ไม่เคยเห็นอ่ะ
Sila.
เดี๋ยวค่อยไปวางที่ห้องนะคะ
Kubu Koiba?
อันนี้ออมไม่เคยเห็นนะ
Oh, Yib.
อุ้ย
Yibs.
ขอถามแฟชั่นการเขียนคิ้วหน่อยค่ะ
Romus Yaba. Scuba Twe.
อ๋อ มันต้องเป็น discuss หรือ
Kusarin Goya Scoop.
อะไรสักอย่างอะ ทำไมเราเจอแต่
Snasta.
interview
Yaba Noosh.
Flars. Floima Sharnu?
อันเดียวกันเปล่าอ่ะ
Ah, Yoyim.
เหมือนมันไม่ให้ ทำไมอ่ะ ฉันอยากจะหาเรือ หารือ หาเรือ ไม่ได้นะคะ เฮ้ย พ่อหนุ่มนี้มาอีกแล้วอ่ะเธอ เขาอยู่แถวนี้เหรอ
Found and Grubby. <laughs>
เขาอยู่แถวนี้อีกแล้วเหรอคะเนี่ย หรือยังไง อ่ะ เจอละ ก็ อีกสัก ขอทำ quest ไม่ผ่านแล้วเดี๋ยวก็กลับไปนอนนะคะ ดูสภาพมู่ลี่ไม่น่าจะไหวแล้ว
Ah, dag dag.
ทุกคนแต่แสงแบบสวยเกิน
Stoba.
Kinkubu Koiba?
ดูสิ
Ah, Yib.
ขอถ่ายรูปก่อน
Trinka.
มู่ลี่เราสวยมากอะเธอ ฉันไม่ได้สนใจใครเลยนะ ดูสิ ฉันสนใจแต่ซิมของฉันเองอะ
Tanif Bazoo Pliva Paniv. Rinka Shalbo. Kobani. Jessene. Fenica Fanabe. Hispalip Grinia.
อ้าวมานอน อยากนอนก็มานอนจ้ะ หวังว่าจะไม่มีอะไรมารบกวนนะคืนนี้ มาแล้วมันมาแล้ว ฝั่งนั้นมันมาแล้ว เดี๋ยวสักพักฝั่งเรา เดี๋ยวสักพักฝั่งเราก็มา อ๋อเช้าแล้วต้องไปทำงาน แต่ว่าขออาบน้ำก่อนนะ เอ้ย อาบไวจัง
Oh, so
อ๋อ ตกใจหนู ตกใจหนู เพิ่งนึกได้ โอ้โห เพิ่งนึกได้ว่าต้องตกใจหนูนะคะ โอเค โอเค แหม เดินเข้าไปถึงห้องอาบน้ำแล้วมาตกใจทีหลัง คืออะไร คืออะไรล่ะโมลี่ฮะ เทศกาลอะไรเนี่ย อ๋อ งานเกมอีกแล้วค่ะ เราไม่ใช่สายเกมอะดิ พอแค่นี้ เดี๋ยวค่อยมาอาบต่อตอนเย็นนะ โอเค มู่ลี่ออกไปทำงานแล้วค่ะทุกคน พร้อมกับท่อที่พังอีกแล้วนะคะ อ่ะ พอดีฉันเข้าไปดูที่ตู้จดหมาย อ๋อ อันนี้ จ่ายบิลเหรอ เรายังไม่ได้จ่ายเหรอ มาตัดไฟห้องเราแล้วเหรอ คราวที่แล้วเราออนยังไม่ได้จ่ายหรอ จำไม่ได้ละ ลืมอ่ะ ก็จ่ายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ฟรีแลนซ์ เนาะ ก็เหมือนจะแบบให้เราเลือกคำถามคำตอบ ครั้งที่แล้วเราเลือกอันนี้ไป hard hitting นะคะ เดี๋ยวเราลองดูอันนี้บ้างเนาะ ไอเนี่ย ดูซิว่าจะเป็นยังไง ครั้งที่แล้วเราลองกดอันนี้แล้วมันลดอะ ลองอันนี้ดูสิ ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ความสนุกเพิ่มขึ้น 15 ทุกคน งั้นครั้งหน้าเราก็คงต้องเลือกอันล่างเลยใช่ปะ เป็นการเดาที่ดีนะคะหาเพื่อนหน่อย หาเพื่อนหน่อย เผื่อจะมีเพื่อน โอเค อ๋อ ไม่ quest เรายังไม่ผ่านอะเนาะ พยายามซ่อมเองดีกว่า เราต้องฝึกการพูดด้วยนะคะ ถึงระดับ2เลย เรายังไม่ได้ฝึกเลย ไอ้หนูตัวนี้เรายังไม่ได้จัดการเลยอะ กำจัดมันหน่อยนะคะ แล้วก็ ฝึกพูดค่ะ ไอ้ quest ตรงเนี้ย งานประจำวันอะ ถ้าเราไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะทุกคน จริงๆอะ แต่ถ้าทำมันก็จะเหมือนจะเพิ่มค่าให้เรา เพิ่มค่าไอ้นี้ให้นิดหน่อยแหละ แต่ถ้าไม่ทำก็ไม่เป็นไร แต่อันที่จำเป็นต้องทำตรงนี้ คือตรงนี้แหละ โอเค ยัดชีสเข้าไปแล้วค่ะ
Rebane.
หนูเยอะจังเลย ฉันน่ะเบื่อจริงๆแฮะ โอเค อ๋อ เราโดนตัดไฟจริงๆนะ แต่คืองงว่า ฉันจ่ายไปแล้วไม่ใช่หรอ นี่เจ๊มันโกงฉันหรอ 700อะ บินอยู่นี่เหรอ คือเล็กจัดอะ โอเค โอเค ฉันมองไม่เห็น
But
รอก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้เราโดนตัดไฟ <laughs> ชีวิต อะไรเนี่ย เอามาก็มา แต่บ้านฉันไม่มีพัดลมแล้วนะตอนนี้ แอร์ก็ไม่มี โดนตัดไฟอย่ะ
Barobi Physique.
เต็มแล้ว เต็มแล้ว
Bonka, Milan Flarbin,
โอเค จ่ายค่าไฟก่อน
Vin, Janga Jero.
โอเค ค่าไฟจ่ายปุ๊บ ไฟมาปั๊บเลยค่ะทุกคน perfect อะไรขนาดนี้ค่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ มันคือเสียงของอะไรอ่ะ มันต้องอลังการขนาดนี้ได้หรอ งงนะเนี่ย ช่างมันเราไม่สนค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างเพื่อไปทำ quest ต่อ มันก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ ที่อยู่ตรงนี้แล้วแบบคนมันเยอะไง คนมัน อุ๊ย ได้กล่องอีกแล้ว อย่าแย่งนะลุง ห้ามแย่งฉัน ลุงหรือป้าวะ ดูไม่ออก โอเค อาบน้ำนานมาก ทำไมเมืองนี้ผู้ชายผมยาว <laughs> ผมยาวเยอะจังวะ โอเค เดี๋ยวเรารออาบน้ำก่อนนะ ใครวะเนี่ย อุ๊ย แก ผู้ชายแปลกหน้า แต่หน้าไม่แปลกนะ ขอทักทายหน่อยดิ เราลงมายัง ลงมาแล้ว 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 รอฉันก่อน ฉันตามไม่ค่อยทัน อันนี้ใช่ปะเนี่ย หรือเป็น NPC อันนี้ NPC นะคะ อีซี่งอนกลับบ้านไปแล้วค่ะ เขาจะอยู่รอเราไว้อะทุกคน นู่นนู่นเขาอยู่นู่น ฉันขอหาของแป๊บนะ ได้อะไรมา ไม่บอกด้วย ไม่รู้ค่ะ ไม่มีรถคันเล็กน่ารัก รถจิ๋วนะคะ โอ้ย คุยกันที่มุมตึก สวัสดีค่ะ เฮ้ย ทำไมมันขึ้นคุยเยอะนะอ๋อ มีแต่บอกลา บอกลา สวัสดีครับ
Samba.
ฉันขอเวลาคุณสักแป๊บนะฮะ
Fwitz and Nabs. Buna.
ทำไมเขาตัดเพาะ
Uh-huh.
ขอถามเรื่องการแต่งตัวนิดนึงค่ะ ผมชอบครับ อะ อะไรวะเนี่ย ที่มีผู้หญิง อะไรก็ไม่รู้มาคุยกับฉัน ฉันรู้สึกแบบ ไล่ไปก็ได้ก็ดีนะ แล้วค่อยคุยกัน อะไรเนี่ย รังเกียจฉันเหรอ เนี่ย ฉันเป็นคนดีขนาดไหนมาทิ้งขยะให้เนี่ย เฮ้ย แกนี่ไม่เข้าใจจริงๆเลย อะ เดี๋ยวขอคุยกับผู้หญิงคนนี้อีกคนนึงเนาะ 66% ละ จะได้ผ่าน จะได้แบบว่านอนหลับฝันดีนะคะ
Abidullah.
Wadida Afra.
เจ๊ขายของเก่งจัง
Dag dag.
อ๋อ สวัสดีค่ะ กินอะไรอยู่คะเนี่ย อร่อยหรือเปล่า ถ้าจะอร่อยกว่านี้ต้องให้ฉันกินด้วยนะคะ
Zisamba.
โอเค โอ้ยเหนื่อยจังเลย ถังขยะนี่เราทำอะไรได้ไหมคุยอ่ะเดี๋ยวสิ อ๋อ เราไม่ได้สั่งเลยค่ะ นางไปเอง โอเค เจ๊ถอยไป ทำไม นี่ดาราจริงปะเนี่ย ทำไมแต่งตัวแบบว่า อโลฮาจัง เหมือนจะไปแบบสงกรานต์
Benaba.
เฮ้ย ไอ้นี่เราสามารถสะสมได้หรอ อ๋อ มันเป็น ค่อนข้างหายากนะ แต่ราคา 120 แต่ว่าก็ได้สภาพแวดล้อมนะคะ แล้วก็ไปตกแต่งในห้องได้นะ เพิ่มความสวยสวยเก๋ของห้องเรานั่นเอง โอเค ในเมืองไม่มีอะไรละ ตอนนี้เราอยากพักผ่อนนะคะ พักก่อน แล้วแม่บอกให้พักผ่อน นอนจ้า หืม วิการจับฉลากหวยค่ะทุกคน เราต้องซื้อหวยด้วยนะ ซื้อสลากกินแบ่ง เผื่อจะถูกแล้วกลายเป็นเศรษฐีนีโดยไม่ต้องแบบทำงานอะไรแล้วนะคะ โอเค โมลี่ไปทำงานแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าวันพรุ่งนี้เราจะถูกหวยไหม เฮ้ย เราทำ quest ผ่านแล้วนะ เราต้องได้เลื่อนขั้นแล้วดิ ฉันจะได้เก็บเงินนะคะ ไปเปิดร้านขายเสื้อผ้าเป็นของตัวเอง โอเค ได้เลื่อนขั้นแล้วเย้ เป็นอะไรอ่ะ Ensemble Order นะคะ คืออะไรเอ่ย แล้วก็ค่าตอบแทนเพิ่มขึ้นนะ เป็น 10 ซิมโมลิออนต่อชั่วโมงเนาะ รวมเป็น 48 ต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็ได้รับโบนัสเพิ่มเติมด้วย 582 นะคะ แล้วก็ PC แห่งชุมพลังครบจบในเครื่องเดียวนะคะทุกคน ก็เหมือนได้คอมมาด้วยนะ เดี๋ยวขอเช็คก่อน ได้อะไรมาบ้าง อ๋อ เราจะไปซื้อทำไมวะเนี่ย ไอกระดานอันนี้นะคะ เขาให้มาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่น่าจะเป็น part ที่แล้วแหละ เราออดก็ไม่ได้สังเกตไง เนี่ย เราก็ได้คอมเครื่องนี้มาในตำแหน่งนี้นะคะทุกคน โอเค ก็ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะเราต้องเรียน skill ถ่ายรูปด้วยหรอ เกินไปไหม <laughs> เกินไปไหมนะคะ แล้วก็ทักษะการเขียนที่ระดับ 4 เลย โอเค ได้ โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวออนขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาต่อกันใหม่ part หน้านะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ออนด้วยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ part หน้ากับ มู่ลี่ Fashion Stylist นะจ๊ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ บ๊ายบาย